ทายนะครับว่านี่จังหวัดอะไรนะครับ
ไม่รู้เลยนะครับว่ามันเป็นคำขวัญอะไร
จำได้หมดไม่รู้แต่ว่า จำได้
เดาให้ผิดให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะเป็นแถวๆบ้านป่ารอยต่อเอ้ยไม่ใช่บ้านป่ารอยต่อ
11 ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนต์บึงพลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิครับ
ครับเมืองเกินร้อยอ่ะ <laughs> ร้อยเอ็ด เมืองเกินร้อย
ถูกต้องครับ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด โอ้ยเมืองสาเกตนครนี่เขาไม่ธรรมดานะขึ้นสาเกตก็รู้แล้ว
ท่านจำคำขวัญจังหวัดของท่านได้ไหม
จำได้หมดไม่รู้แต่ว่า จำได้พระธาตุเชิงชุมคู่บ้านงามตะการปราสาทพึ่งสวยสุดซึ้งสาวภูไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรม
ท่านตกไปท่อนหนึ่งนะครับพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านใช่ไหมครับแล้วก็พระตำหนักภูพาน
โอ้พระตำหนักภูพานคู่เมืองงามลือเรื่องหนองหานและตะการปราสาทพึ่งสวยสุดซึ้งสาวภูไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรม
ลองอันนี้ดูนะครับแข่งเรือลือเรื่องเมืองงาช้างดำจิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทองเรืองรองพระธาตุแช่แห้งครับ
ผมว่าน่าจะเป็นจังหวัดน่านนะ
ถูกต้องครับ ต่อไปใต้กันบ้าง
โอ้ใต้เหรอ
อันนี้เลยครับประตูสู่ภาคใต้ไหว้เสด็จในกรม
ชมไร่กาแฟแลหาดทรายรีดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อรังนกครับ
ประตูชุมพรชุมพร
ชุมพรเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ อีกสักจังหวัดหนึ่งนะครับ
จะเอาให้ผิดให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
พระมงคลมิ่งเมืองแหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำ
งามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์เทพนิมิตพระเหลาเกาะแก่งเขาแสนสวยเลอค่าด้วยผ้าไหมราชเลื่อมใสใฝ่ธรรมครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นจังหวัดที่มีถ้ำเปล่า ผมพอนึกออกแล้วที่คนไปเที่ยวเยอะๆมีภูเขามีพญานาคมีไอ้โขงหลง บึงกาฬบึงกาฬ
บึงกาฬ
ครับ
ผิดครับ
อ้าวโอ้โหน่าจะเป็นบึงกาฬนะ
เป็นจังหวัดใหม่ครับแต่เก่ากว่าบึงกาฬครับ
เหรอฮะ
ขึ้นต้นด้วยออ่างครับ
อำนาจเจริญ
ใช่ครับ
เฮ้ยอำนาจเจริญ
ใช่ครับ
มีเกาะแก่งเนาะ
ครับ
อำนาจเจริญอ๋อ
อันดับแรกบอกก่อนนะครับผมเป็นคนเกิดกรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นคำถามกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราห้ามถามนะครับเชิญเลยครับ
เมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิครับ
บั้งไฟต้องอยู่ที่สกลนครหนองคายเอาหนองคายแล้วกัน
ผิดครับ
โอ้โห
จังหวัดนี้คือยโสธรครับ
มันมีบั้งไฟเยอะเนอะแถวนั้นเนอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนกรุงเทพตอบผิดไม่เป็นไรครับถ้าตอบจังหวัดตัวเองผิดจะมีเรื่องแน่อายเขาแน่
จังหวัดต่อไปครับหม้อห้อมไม้สักถิ่นรักพระลอช่อแฮสีเมืองเรื่องลือเรื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงามครับ
โอ้ ไม่รู้เลยนะครับว่ามันเป็นคำขวัญอะไรแต่ได้ยินคำว่าเมืองแพร่น่าจะเป็นเมืองแพร่แหละครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้ต้องไหวพริบในการฟังนะเนี่ย
ใช่ครับจังหวัดสุดท้ายครับ
ครับ
นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจเมืองใหญ่สองทะเล
ภาคใต้
เสน่ห์สะพานป่า ศูนย์การค้าแดนใต้ครับ
น่าจะเป็นแถวแถวบ้านป่ารอยต่อเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บ้านป่ารอยต่อน่าจะเป็นแถวแถวป่าภาคใต้มีสองทะเลสงขลาป่ะครับ
ถูกต้องครับ
เราก็จับจากคำขวัญเขาคงมาอธิบายมันก็มีไม่กี่จังหวัดเนาะที่มีทะเลสองฝั่งใกล้ๆมีไหมครับอยากตอบ
<chuckles> อันนี้ยาวหน่อยนะครับ
ฮะ
ภูทอกแหล่งพระธรรม ค่าล้ำยางพารา
ใต้
งามแก่งอาฮง บึงโขงหลงเพลินใจ
แม่น้ำโขงไปซะแล้ว
น้ำตกใสเจ็ดสี
มีน้ำตกอีก
ประเพณีแข่งเรือ
มีเรือแข่งไม่ใช่ใต้แล้ว
เหนือสุดแดนอีสาน
เหนือสุดใดอีสานอีสานชัดเจน
นมัสการพ่อใหญ่
พ่อใหญ่
ศูนย์รวมใจศาลสองนางครับ
นครพนม
ลองอีกสักจังหวัดไหมครับ ใกล้ๆนครพนมแต่เป็นจังหวัดใหม่ครับ
สกลนครเอ้ยบึงกาฬ
บึงกาฬถูกต้องครับ
จำได้ว่าเดิมเนี่ยมันเป็นลักษณะคล้ายกับนครพนมแต่ว่าเขาแบ่งจังหวัดเป็นบึงกาฬตอนนั้นก็แบ่งเป็นบึงกาฬหนองบัวลำพูอะไรเงี้ยผู้ตายแล้วดูเหมือนเป็นคนมีประวัติศาสตร์มากเลยนะเนี่ยช่วงนี้ดูการเมืองก็หัวเราะเยอะๆนะครับมันเป็นเรื่องเขาเรียกการเมืองเป็นเรื่องของคนอื่นอย่าเอามาเป็นเรื่องหงุดหงิดมากดูก็คิดซะว่าเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะครับขอบคุณสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ 2ข้อขอของวัน <laughs> ขอบคุณครับน้องครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ